ทรงผมบุคลิกภาพและความมั่นใจ เชื่อไหมครับว่า 3 อย่างนี้ มันคือเรื่องเดียวกัน มันเกี่ยวข้องกันโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวซะด้วยซ้ำอย่างถ้าเช่นคุณเดินเข้าไปตัดผมอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วคุณเดินออกมาจากร้านรู้สึกว่าไม่มั่นใจ รู้สึกว่าแบบเฟลรู้สึกว่าทำไมช่างตัดออกมาแบบนี้ทำไมรู้สึกรู้สึกเด๋อไอความรู้สึกพวกนี้ มันเป็นความขุ่นมัว แล้วมันทำให้บุคลิกภาพของคุณห่อเหี่ยว นะครับ มันทำให้คุณไม่มีความมั่นใจ เพราะฉะนั้นทรงผมมันมีผลต่อบุคลิกภาพและความมั่นใจของคุณมากๆเลยนะครับ มันไม่เหมือนกับเสื้อผ้าที่เราใส่ อย่างเสื้อผ้าที่เราใส่ ถ้าผมไม่ชอบวันนี้ วินาทีเนี้ยผมเปลี่ยนได้เลยทันที ถูกไหมครับ แต่ผมเวลาที่เราตัดไปแล้ว มันเอ๋อมันเด๋อเราต้องรอ 1 ถึง 2 อาทิตย์ แบบนี้คุณภาพชีวิตของเราเหรอครับ ความสุขของเราเหรอครับ ในการที่ไปตัดผมเราต้องรอ 1-2 อาทิตย์ บางคนอาจจะบอกว่า 1-2 อาทิตย์ไม่นานหรอก ไม่นานครับ แต่ว่าถ้าเรารอคอยอะไรอ่ะ มันนานเสมอเลย เพราะฉะนั้น ทรงผม ที่ดีมันต้องมีความเข้ากับเรา นอกจากที่เราจะดูแค่ reference มาแล้วครับ ให้เราดูว่า อะไรที่มันเหมาะกับเรา ถึงจะดีนะครับ เหมาะแล้วต้องเข้ากับเราด้วย มันถึงจะทำให้เรารู้สึกดี รู้สึกมีความมั่นใจในตัวเองครับ